สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Winner House ถนนลาดพร้าววังหิน ร้านอาหารสไตล์เวียดนามดั้งเดิมที่ยังคงรสชาติดั้งเดิมแบบเวียดนามแท้ๆที่หลายๆ คนติดใจ บอกเลยร้านนี้เปิดมานานกว่า สามสิบ ปีเลยนะครับบรรยากาศภายในร้านทันสมัยสไตล์ loft แถมเมนูอาหารร้านนี้เขายังทำกันแบบสดๆด้วยนะครับผักก็สดเครื่องเคียงก็แน่น บอกเลยใครได้ลองติดใจแน่นอน แล้ววันนี้เราไม่ได้มาแค่ทานเฉยๆนะครับและเรายังได้สัมภาษณ์พูดคุยกับพี่เจ้าของร้านด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่องเตรียมอาหาร Marvel X บอกเลยต้องห้ามพลาดคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับฟุกอยู่ที่ร้าน Winner House นะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับในการสัมภาษณ์พี่หนานะครับบอกเลยว่าใครที่ชอบทานอาหารเวียดนามนะคะน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับในเส้นถนนลาดพร้าววังหินนะครับพี่หนาสวัสดีนะครับครับผมอยากจะอ่าให้พี่หนาครับช่วยแนะนำตัวแล้วก็แนะนำร้านอาหารหน่อยครับว่าเป็นร้านอาหารประเภทไหนเปิดมานานหรือยังครับผม
เราเป็นร้านอาหารเวียดนาม แล้วก็มีอาหารอีสานบ้าง ร้านเราเปิดมานานแล้วนะคะ ประมาณเกือบ สามสิบ ปี
อืมเมนูขายดีของร้านเป็นเมนูไหนอะครับผม
อ่า เป็นแหนมเนือง
อ๋อเมนูแหนมเนืองยอดฮิตเลยใช่ไหมครับพี่หนาเคยใช้เครื่องเตรียมอาหารตัวนี้มาก่อนไหมครับ
ใช่ แรก ๆ ไม่ได้ใช้อะค่ะ
อ๋อ
แต่พอดีมีคนแนะนำก็เลยลองใช้ดู
อา
ก็เลยใช้มาตลอด
เพราะอะไรเหรอครับพี่หนาถึงเลือกใช้ Marvel X เครื่องนี้ในการช่วยเตรียมวัตถุดิบต่าง
เพราะว่าแต่ก่อนนี่เคยใช้ยี่ห้ออื่นอะนะคะ แต่มันใช้เดี๋ยวก็ไหม้ มันมอเตอร์ร้อนหรืออะไรเนี่ย
ๆอา
พอมาใช้ยี่ห้อนี้แล้วก็เลยติดใจ เพราะว่าทั้งทนแล้วก็มันละเอียดกว่า แรงกว่า
อา
คือมันใช้ได้
ครับ
ได้ดีกว่าทั่วไป
ครับผมอยากจะให้พี่หนาครับช่วยฝากร้านหน่อยครับว่าร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนเปิดวันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมงเหรอครับ
ค่ะ ร้านอยู่แถวลาดพร้าววังหินซอย เจ็ดสิบห้า นะคะ อยู่ปากซอย ร้านนี้เปิดทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่ง ปิด สามทุ่ม แต่ครัวปิด สองทุ่มครึ่งนะคะ
ครับก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับก็ลองแวะมาทานได้นะครับบอกเลยว่าอร่อยติดใจแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณพี่หนาด้วยนะครับที่ให้เกียรติในการสัมภาษณ์เรานะครับยังไงแล้วฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย